สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ EP ที่ 476 ครับ วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปันพี่พี่ FC นะครับ สนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ ก็โทรปิดโทรสอบถามกันได้นะครับผม ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ <coughs> มาดูพระรายการแรกนะครับ พระรายการแรกเดี๋ยว นี่ฮะขออนุญาต เอาปกนะครับ ปก ซึ่งหลุดจองนะครับนี่ฮะปกใบมะขามเป็นบล็อกแตกเนี้ยเนี่ยบล็อกแตกนะครับนี่ฮะ นี่ครับ บล็อกแตกนะครับนี่ฮะ หลุดจองคือมีพี่ๆเขาแบ่งปันไป ไม่กี่องค์ครับนี่ฮะแล้วเอามาลงใหม่นะครับนี่ฮะ บล็อกแตกไม่ทราบที่นะปกอย่างเงี้ยเนี่ยใครรู้ที่นะครับ จัดไปครับ อันนี้มีทั้งหมด12องค์นะ12องค์นะครับนี่ฮะ ดูด้านหลัง นี่ครับ12องค์ นี่ครับเห็นไหมด้านหลังนี่คือหลังเรียบอ่ะคือ เนี่ยปกเงี้ยแท้แน่นอนครับ ได้แบบบ้านๆมาเลยนะ เนี่ยได้มา เมื่อวานนี้เอาลงไปมี19นะครับ พี่ๆเขาแบ่งไป ส่วนหนึ่งนะครับผมก็เหลืออยู่ส่วนหนึ่ง นี่ฮะเอามาลงให้กับ PFC ใหม่นะครับนี่ฮะมีทั้งหมด12เม็ดนะครับ12เม็ดเนี่ยโอ้โหแจกลูกแจกหลานได้นะครับ ถ้ารู้ที่จัดไปแล้วครับเนี่ยมันเป็นบล็อกแตกตรงหน้านะฮะ ดูนะครับ เห็นไหม เนี่ยบล็อกแตกกับไม่แตกแตกมั่งไม่แตกมั่งนี่ฮะเห็นไหมแตกมั่งอันนี้ก็ไม่แตกนี่ฮะ เห็นไหมครับ คล้ายกันหมดเลยนะนี่ฮะ12เม็ด เอา700ครับ นี่ฮะพระน่าสะสมจริงๆนะฮะน่าเก็บรายการที่1ต่อไปรายการที่2อันนี้ ไม่รู้จะตีเข้าที่ไหนเลยครับเอาเป็นพระลึกลับดีกว่าครับเนี่ย พระลึกลับและพระแบบ นี่ฮะน่าค้นหาจริง เป็นพระสมเด็จนะครับนี่เห็นไหม ดูเนื้อหาเขานะ คือเนื้อเก่ามากๆเลยแล้วพิมพ์อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นสำนักไหนไม่รู้เลยนะครับนี่ฮะ พระแบบคลาสสิกมากๆด้านหลังนะ คือพระแท้อยู่แล้วครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นสำนักไหนหรือที่ไหนครับ ออกนะครับ เอา350แล้วกันครับเนี่ยโอ้โหพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วเก่าคลาสสิกมากนี่ฮะบริเวณนี้ เห็นไหม นี่ร่องรอย น่าจะโดนขูดโดนขัดโดนอะไรไม่รู้นะฮะเนี่ยก็ หลุดร่อยออกไปตามกาลเวลาครับ350รายการที่2ต่อไปรายการที่3นี่นะฮะ เป็น นี่ครับรายการที่3เป็นหลวงพ่อเงินครับนี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับดูนะฮะ นี่ฮะอันนี้เป็น พระหล่อโบราณเลย <coughs> ดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะแล้วก็ดูนี่ครับ ก้นเรียบนะครับแต่เห็นร่องรอยช่อชนวนอยู่ นี่ครับพิมพ์นิยมนะดูใบหน้านะครับนี่ฮะ จมูกอาจจะหล่อไม่เต็มครับผมนี่ฮะ หรือเกิดฟองอากาศแต่พระดูนะครับ นี่ฮะเป็นพระแบบ แม่ พิมพ์ดีด้วยนะครับนี่ฮะสวยเดิมเลย350ครับรายการที่3นะ รายการที่3 350ต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็น สมเด็จครับเอาสมเด็จมั่งฮะ อันนี้เป็นพระสมเด็จ เหมือนจะเป็นพิมพ์เส้นได้หรือเปล่าครับดูนะฮะ คือพระ อาจจะ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ครับได้มาแบบนี้เลยนะนี่พิมพ์คล้ายๆเส้นได้ครับแต่พิมพ์แบบ แม่แต่เนื้อหาเขาดีมากครับพิมพ์คล้ายๆแบบพิมพ์ตื้นอ่ะ แต่เนื้อนี่โอ้โหปึกเลย ดูนะครับดูด้านหลัง นี่เห็นไหม มีมวลสารด้วยนะครับดูนะครับเห็นไหม ค่อยไล่ดูนะครับนี่ครับ โอ้เนื้อแบบดีมากเลยเนื้อสวยจริง ตรงนี้นะฮะเห็นไหม อีกด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยผ้าอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะค่อนข้างจะเก่ามีอายุครับนี่ฮะเห็นไหม ครับด้านหลังเอา350กันแล้วกันครับรายการที่4นะครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5เป็น นี่ฮะสมเด็จ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ หลวงพ่อกวยแหวกม่านเนื้อดิน ดูนะครับความแห้งของดินนะฮะ นี่ฮะเก่าคลาสสิกมากๆปั๊บด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม ดินเขาจะละเอียดละเอียดเลยครับนี่ฮะ โอ้สวยมากครับพางนี้ นี่ฮะ พระสมเด็จแหวกม่าน จัดไปครับ350สวยเดิมๆเลยสวยมากๆเลยครับ ต่อไปรายการที่6อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่ฮะ พิมพ์จะเป็นแบบนี้นี่คราบความเก่าเขาใต้ฐานก็นี่ฮะ เห็นไหมร่องรอยการตัดแต่ง ดูนะครับเห็นไหม พ่ออิ่มวัดหัวเขา เทียบพิมพ์ได้เลยนะครับนี่ครับเห็นไหมเอา300ครับผมพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเอา300จัดไป รายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7อันนี้เป็น ชินราช นี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกหรือหลวงนี่ฮะ ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์อะไรเนี่ยเขาเหมือนคล้ายๆจะเขียนสัญลักษณ์ไว้เหมือนกับตัวพอพานเลยครับแต่เนื้อผ้านี่เขาบอกตรงว่า เนี่ยมีคราบความเก่าหรือคล้ายๆเหมือนคราบกุเนี่ยตรงนี้นะฮะ โอ้เก่าคลาสสิกจริงๆไง ดูนะครับ เห็นไหม แล้วดูบริเวณด้านข้างเนี่ยเหมือนคราบกุปกคลุมองค์พระเลย แล้วเนื้อผ้าเนี่ยเป็นชินราช ดูนะฮะ แล้วเก่าคลาสสิกมากๆดูเห็นไหม เนี่ยโอ้โหดู ตรงนี้ฮะมีร่องรอยการหลุดเหมือนหลุดคราบกุออกไปครับนี่ฮะ แต่เนื้อเขานี่หนึกนุ่มมากเนี่ยมองเนี้ย เนื้อแบบ แม่เนื้อหนึกนุ่มจริง นี่นะครับเป็นชินราชครับ เนี่ยคราบปกคลุมความเก่าเนี่ยดูตรงนี้ครับนี่ครับเห็นไหมเขามีคราบอยู่แล้วคราบปกคลุม เหมือนคล้ายๆคราบกุ พาลงกุมานะครับ นี่ฮะ เจ้าของภาพบอกหลวงปู่เผือกผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะเพราะว่ามีสัญลักษณ์ตัวพอที่เขียนไว้แล้วเก่าจริงเอา400ครับอ่ะนี่ฮะ400ใครทราบที่จัดไปเลยรายการที่7นะครับต่อไปรายการที่8เป็น นี่ครับ เป็นสมเด็จนะฮะสมเด็จ นี่ฮะ สมเด็จมีคราบความเก่าด้วยนี่ครับเห็นไหม ดูนะฮะเห็นไหมนี่คราบความเก่า ลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ฮะเราก็ได้มาแบบนี้ ให้พี่ๆได้ลองพิจารณาดูนะครับพระสมเด็จ โอ้โหแล้วดูด้านหลัง นี่ฮะด้านหลังเขา นี่ครับเห็นไหม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ฮะเนี่ย คือเนื้อแบบความเก่า นี่ฮะมี นี่ฮะ มีอะไรน่าค้นหามากนะครับพระองค์นี้ ดูนะครับเห็นไหม โอ้โห นี่ฮะ เอาอันนี้เอา400ครับผมขออนุญาตเปิดที่400นะ นี่ฮะ ดู เนี่ย พิมพ์ คลาสสิกจริง400 บาทรายการที่8ครับต่อไปรายการที่9อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน เขาเรียกพิมพ์อะไรหน้าแปะยิ้มนะครับนี่ฮะเห็นไหม คือพระเนี่ยจะเป็นหน้าแปะยิ้มเห็นไหมดูด้านข้างเห็นไหมครับเหมือนจริงๆเลยฮะนี่ แล้วดูนะครับเนี่ยคราบเนื้อกงเนื้อเกิน โอ้ยสาแดงธรรมชาติเลยครับนี่ฮะพลิกด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียก ตุ่มเดือดที่มีเนื้อเกินตามมุมผ้านี่คือหล่อแบบโบราณธรรมชาติเลยนะใต้ฐานครับเห็นไหมชัดเจนเลย นี่ฮะ350ครับหน้าแปะยิ้มนะครับ350โอ้น่ารักมากรายการที่9ต่อไปรายการที่10 รายการที่10เป็นพระอันนี้ เขาเรียกว่าพระเนื้อผง ผสมว่านครับนี่ฮะ ไม่ทราบที่ แต่ความเก่าคนนี้โอ้โห พูดตรงเลยนะว่าคลาสสิกมากๆนี่ฮะพลิกข้างหลังเป็นยัน เหมือนยันผู้ซ้อนเลย นี่ฮะพระมีอายุมาก แล้วดูความเก่าคลาสสิกดูเงี้ย อุ้ยผ่านี่ฮะ เห็นไหมลึกลับอย่างเงี้ยผมว่า น่าค้นหา นี่ฮะ ทราบที่ ยิ่งได้เปรียบ เอา350รายการที่10นะครับแม่พระเก่าๆนี้น่าจัดครับ350ต่อไปรายการที่21 11นี่เป็น สมเด็จเหมือนกันครับนี่ฮะ ลองพิจารณาด้วยรูปดูนะครับผมก็ได้มาแบบนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมแห้งๆเก่าๆเนี่ยดู นี่ฮะ นี่เห็นไหม พลิกด้านข้างนี่ครับ ด้านหลัง เนี่ยธรรมชาติเขา เอา350ครับนี่ฮะ ปึ๊บนี่เห็นไหม นี่พระสมเด็จรายการที่11 350ต่อไปรายการที่12 12อันนี้เป็น รูปหล่อครับนี่ฮะ รูปหล่อพระอะไรนะสายพิจิตรครับหลวงพ่ออู่วัดโพทะเลนะฮะนี่ฮะ นี่ครับเป็นหล่อแบบ หล่อปั๊มหล่อออกมาแล้วมาตัดนะครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม โอ้หล่อแบบคลาสสิกดียัง นี่ฮะ ผมเอา300แล้วกันครับอ่ะหลวงพ่อ อะไรพ่ออู่วัดโพทะเลฮะพระพิจิตรครับนี่ฮะ น่าจะเป็นพระพื้นที่เขา นี่ฮะเอา300ครับรายการที่12ต่อไปรายการที่13 13เอานี่ฮะ13เป็นพระสมเด็จนะครับ สมเด็จองค์นี้ นี่ฮะเป็นพระสมเด็จ เป็นพระสมเด็จที่มีเนื้อหาจัดจ้านมากเนื้อดู เนื้อนะครับนี่ฮะ คือใครดูเนื้อเป็นนะครับ นี่ฮะใครดูเนื้อพระเป็น ได้เปรียบเลยนะครับนี่ฮะคราบความเก่า ก็คือคราบทุกอย่างเลยครับนี่ฮะมีเนื้อมีมวลสาร มีครบวงจรเลยครับนี่ฮะ พลิกด้านหลังครับ เห็นไหม โอ้คลาสสิกครับ นี่นะ รายการที่13ครับนี่ฮะ ผมเอาอันนี้เอา400นะครับนี่ฮะมวลสารเยอะมาก400บาทรายการที่13ต่อไปรายการที่14นี่เป็น อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรพ่อ พ่อพานครับวัดโป่งกระสังฮะ เป็นทองแดงกระไหลทองนะครับนี่ฮะพระ เสี้ยนเต็มองค์เลย นี่ฮะ ของคมชัดนะครับมีลูกตาด้วย นี่ฮะเห็นไหมพ่อพาน รุ่นอะไรรุ่นหนึ่งนะครับนี่ฮะตัวตัด บีครับผม ด้านหลังครับนี่ครับ ตัวหนังสือคมๆเนี่ยมีเส้นเห็นไหม นี่ครับวัดโป่งกระสังปี19นี่ฮะ โอ้โหปิ้นๆเนี้ยแล้วดูนะฮะตัวตัดเห็นไหม ตัดชึกบี นี่ฮะตัดบี นี่นะครับกระไหลทองเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับเนี่ย ดูหน้าครับ นี่ครับ อันนี้เอา350ครับผมหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง ลองพิจารณาดูนะครับรายการที่14ต่อไป15อันนี้สมเด็จ พิมพ์ เกตโบตูมหรือสังกติครับผมนี่ฮะ ดูเนื้อเขา นี่ พระจะเป็นโพรงเป็นโพรงครับนี่ครับเห็นไหม นี่ฮะพระจะเป็นโพรงข้างในจะเป็นโพรง นี่ครับถ้าดูด้านหลัง โอ้โห นี่ฮะ สุดๆเลยฮะ นี่ครับ ดูด้านข้างเห็นไหม นี่ฮะ โอ้พระพิมพ์สวยจริงเอาอันนี้เอา350กันแล้วกันครับอ้าวรายการที่15นะครับ350ต่อไปรายการที่20เอ้ยรายการที่16ครับ แหมจะโดดไปข้ามไปที่20แล้วครับ16เป็นสมเด็จอันนี้ฮะเขาเรียกพิมพ์อะไรอ่ะ นี่ฮะพิมพ์คล้ายๆเขาเรียกอะไรฐานหมอนนี่ครับ นี่ดูตรงเส้นตรงนี้เห็นไหมเส้นตรงกลางฐานนี่ครับ เราดู ตรงนี้มีเนื้อเกินครับธรรมชาติ แล้วผ้าเนี่ยแก่น้ำมันนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อแก่น้ำมัน พลิกด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านหลังครับเห็นไหมเป็นพระค่อนข้างที่จะแก่น้ำมันแล้วเนี่ยมีพระ เนื้อมวลสารก็โอเคนะครับนี่ฮะลองพิจารณาดูนะครับ นี่ฮะ แข้งหมอนเอา350ครับรายการที่16ต่อไป17เป็นหลวงพ่อเงินครับอันนี้พิมพ์นิยม นี่ฮะเนื้อจิจ๊าด พิมพ์แบบเป็นหล่อโบราณ คลาสสิก เอา350ก็แล้วกันครับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ นี่ฮะ ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้ รายการที่17นะครับ350ต่อไปรายการที่18อันนี้พระสมเด็จนะครับนี่ฮะ เนื้อหาดูนะครับ จะให้ดูเนื้อ พระดูนะครับเห็นไหมเนื้อแบบ โอ้โหสุดยอดเลย ภาพนี้พูดตรงนะครับว่าเป็นพระซ่อมมาครับนี่ฮะร่องรอยการซ่อมเขานี่ฮะ ซ่อมได้เนียนมากดูนะฮะแล้ว นี่ครับถ้าพระ นี่ฮะไม่เก่าจริง เนี่ยเขาไม่ซ่อมนะครับ นี่เขาซ่อมมาแบบ เนียนมากครับเนี่ยเอา400นะครับพาวนี้ขออนุญาตเปิด400ศึกษาเนื้อนะครับ นี่ฮะโอ้โหแล้วเนื้อสวยจริงๆ รายการที่18ต่อไปรายการที่19อันนี้เป็น นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบ วัดชนแดนนะครับ เป็นพระ เรียกหล่อผมไม่ขีดใหญ่อะไรนะครับ ผมไม่ขีดใหญ่ฐานสูงอะไรเนี่ย นี่นะครับ นี่ฮะ ดูใบหน้านะครับ นี่ครับ ดูนะครับนี่ฮะแล้วน้ำทอง ดูนะฮะ โอ้โห นี่ฮะเนื้อเกิน ของหล่อโบราณนะครับนี่ ครับ พลิกปั๊บใต้ฐานเห็นไหมร่องรอยการแต่งตะไบครับนี่ครับ สวยเดิมๆนะครับนี่ฮะหลวงพ่อทบองค์นี้ดูนะครับ นี่ครับผมพลิกปั๊บ นะฮะสวยครับพระองค์นี้เอา400ครับผมรายการที่19นะครับ ต่อไปรายการที่20เป็น อันนี้เป็นหลวงปู่วรพจน์นะครับขนาด1 นิ้วนะฮะ พระหล่อโบราณพระหล่อสวยเดิมๆครับนี่ฮะ หลวงปู่วรพจน์ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ เห็นไหม ใต้ฐานมีอุตกุดอุดผง อันนี้นะครับปู่วรพจน์เอา450ครับผมนี่ฮะ ขอนแก่นนะครับอยู่ขอนแก่น450ต่อไปรายการที่21นะครับ21เป็นรูปหล่ออันนี้ผมไม่รู้ที่จริงๆนะครับนี่ฮะ ได้มาแบบผิวบนบ้านเลย ดูนะครับเห็นไหม ผิวหิ่งๆเลยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับรูปหล่อไม่ทราบที่แท้แน่นอนครับนี่ฮะร่องรอยการ น่าจะติดหน้ารถตั้งหน้ารถติดกาวติดอะไรไว้นะครับนี่ฮะพระอย่างเงี้ยแท้แน่นอนครับ นี่เห็นไหมสวยเดิมๆเลย ไม่ทราบที่เอา400นะครับนี่ฮะใครรู้ที่จัดไปเลย400 บาท รายการที่22อันนี้เป็นพระรูปเหมือนครับ นี่ฮะพระรูปเหมือนเนื้อว่านครับ เนื้อว่านสวยเดิมๆหลังใบไม้ เนี่ยอย่างเงี้ยน่าค้นหาครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับสวยเดิมๆเลยพระแท้ด้วยนะครับ เนี่ยเอา400ครับรายการที่22นะครับ400 บาท ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับผม400เนี่ยสวยเดิมๆเลยนะครับ400 บาทรายการที่22ต่อไปรายการที่23อันนี้เป็น นี่ฮะ พระ ปิดตาผงกระดูกผีวัดโพท่าเตียนนะครับนี่ฮะ ดูนะครับดู เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ยเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย โอ้โหเราดู นี่ฮะดูง่ายครับพระสวยเดิมๆเลยดู เห็นไหมครับ เนี่ยมีผง ดำเม็ดดำเนี่ยเม็ดดำเม็ดดำเม็ดดำเนี่ยผงขี้เถ้าครับ นี่ฮะ เห็นไหม เนี่ยด้านหลังเหมือนกันเห็นไหมครับนี่ฮะ เนี่ย โอ้สวยจริงนี่ฮะเอา400ครับผม รายการที่23ต่อไปรายการที่24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ฮะ พิมพ์นิยมสภาพใช้มามั่งอาจจะใช้มาแบบ นี่ฮะ ไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ นี่ฮะ ดูนะครับนี่เห็นไหม พระสวยแบบคลาสสิกอ่ะพระใช้อ่ะนะฮะ อาจจะลื่นมั่งนะฮะตามกาลเวลา ของ นี่ฮะองค์พระนะครับดูใบหน้าดู นี่ฮะใต้ฐานอันนี้เอา400 บาทรายการที่24ครับ ต่อไปรายการที่25เป็นพระสมเด็จนะครับสมเด็จองค์นี้อาจจะเป็นสภาพแบบ นี่ฮะ ผุกร่อนตามกาลเวลาครับนี่ฮะ ก่อนแบบนี้ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ผมเอา350แล้วกันครับเนี่ยก่อน เนื้อผุเนื้อเนี่ย เหมือนพระแบบ แช่หรือจมอยู่ในน้ำอ่ะเป็นเวลานาน ลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะ นี่นะครับผม นี่นะฮะ เอา อันนี้เอา350ครับผม นี่เปิดที่350ต่อไปรายการที่26อันนี้เป็นพุทธกวักหลวงพ่อทบนะครับนี่ฮะ เป็นรูปหล่อพุทธกวักนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ เป็นรูปหล่อพุทธกวักหลวงพ่อทบนะครับ นี่ฮะวัดชนแดนครับ ดูเนื้อนะครับแล้วดู ร่องรอยการแต่งตะไบเห็นไหม ดูหลังปั๊บเห็นไหมครับผิวพระวันนะสวยงามจริงแล้วดูการแต่งตะไบนะพุทธกวักใหญ่นะครับใต้ฐานเห็นไหม ร่องรอยช่อชนวนแล้วยุบของโลหะนะครับนี่ฮะ พระดูง่ายล่ำบึกเลย นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เอา400นะครับผมพุทธกวักนะครับขออนุญาตเปิดที่400 บาท สวยเดิมๆเลยต่อไปรายการที่27เป็นหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้พิมพ์ โบราณหรือพิมพ์ชาวบ้านไม่แน่ใจนะครับลองพิจารณาดูนะครับผม นี่ฮะได้มาแบบนี้ผมเอา350ก็แล้วกันครับนี่ฮะรูปหล่อแบบเนี้ยดู เห็นไหม อย่างนี้ฮะแล้วก็ดูใต้ฐาน เนี่ย ใต้ฐานเป็นแบบนี้เลยเอา350ครับ นี่ครับ นี่ฮะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน350รายการที่27ต่อไปรายการที่28 28อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรครับ ดูนะฮะเนี่ยเนื้อเกิน ธรรมชาตินี่นะครับเห็นไหม นี่ครับเนื้อตุ่มเดือด พลิกปั๊บนี่ครับเห็นไหมหลังเป็นอุ อันนี้เอา400แล้วครับขออนุญาตเปิดที่400แล้วกันนะครับผม นี่ฮะธรรมชาติเขามี ดูนะฮะพิจารณาดูนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเพชร400ต่อไปรายการที่29เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยนะครับ แน่นปักเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จ อยู่ในกรอบค่อนข้างแน่นครับ นี่ฮะพระสมเด็จนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพระสมเด็จ ที่ไหนครับผมให้พิจารณาดูนะครับนี่คือคราบความเก่าเขา นี่ฮะ ดูนะครับนี่ครับเห็นไหม คราบความเก่าปกคลุมอยู่เนี่ยดูนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ ดูนะครับด้านข้าง ดูด้านหลัง โอ้โหเนื้อเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะ ด้านข้าง นี่ฮะ พิมพ์แบบนี้เลยครับเอา400ครับรายการที่9ต่อไปรายการที่30 30เป็นอันนี้พระลีลาสองหน้าใบข้าวครับหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาว จะให้ดูเนื้อนะครับนี่ฮะ นี่ครับเนื้อเขาแบบเหลืองเก่าเลยนะครับนี่ครับมีร่องรอยตะเข็บประกบนะครับ เห็นไหมครับนี่ฮะตะเข็บประกบ พลิก ด้าน หน้าอีกทีครับอันนี้เป็นสองหน้านะครับเป็นพระลีลาใบหอกครับผม เป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนี่ฮะเห็นไหม เนื้อหาจัดมากแล้วดูตะเข็บนะครับชัดเจนเลย นี่ฮะช่อชนวนตัด โอ้ชัดเจนแล้วเนื้ออมเขียวสวยจริงๆฮะเนื้อแบบเหลืองแบบทองเหลืองเก่าอ่ะ นี่นะครับลีลาใบข้าวหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่700 บาทนะครับ700ครับขอราคานิดนึงครับพระน่าค้นหามาก ต่อไปรายการที่31อันนี้โคนสมอครับ โคนสมอเนื้อหาเก่า โคนสมอผมเอา400นะครับนี่ฮะเห็นไหมละเขาเรียกว่าลาดำอ่ะ นี่ฮะลาดำขึ้นเต็มองค์พระเลยนะนี่ฮะ ความเก่าโคนสมอเนี่ยน่าสะสม เอา400ครับโคนสมอนะฮะนี่ฮะจัดไปครับสวยเดิมๆเลย รายการที่31ต่อไปรายการที่32อันนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่จัมโบ้เลยนะเนี่ยข้างหลังเขียนไว้อะไรไม่รู้ครับ นี่ฮะนอขออะไรไม่รู้นะฮะนี่ฮะ ใหญ่จริงๆจัมโบ้เลยฮะแล้วเนื้อเก่าจริง นี่เอา400ครับจัมโบ้เงี้ยนี่ฮะ400 บาทรายการที่32ต่อไปรายการที่33 33นะครับนี่ฮะ33เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะฮะเนื้อดิน นี่ฮะ แล้วผ้าเนื้อมันมากลึกนี่ฮะลึกมากเนื้อมันดูกระดกข้างดูนะฮะ นี่ฮะโทนสองสีเลยโทนดำโทน เหลืองนะครับนี่ฮะแล้วดูด้านหลัง มีแร่นะครับเขาเรียกว่าแร่มะขามครับเนี่ย มีเห็นปลายครับไม่ใช่เม็ดใหญ่ๆนะครับเม็ดเล็กๆนะครับนี่ฮะแร่มะขาม นี่ฮะเห็นไหมแดงๆครับแล้วปั๊บพลิกด้านข้างครับเห็นไหม มีแร่มะขามด้วย ตรงเนี้ยร่องรอยการกระเทาะออกไปครับนี่ฮะเราดูใบหน้าดูพิมพ์นะครับ โอ้โหพระซุ้มกองนี้บอกตรงครับว่าเนื้อมันมากๆดูนะฮะเห็นไหม มันจริงๆองค์นี้พลิกปั๊บเห็นไหมครับ ปั๊บเอา อันนี้เอา500ครับผมขออนุญาตเปิดที่500นะรายการที่33ต่อไป34ผมได้นี่มาครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นคุดนะฮะคุด อาจจะใช้มามั่งครับ คือไม่ค่อยสวยสมบูรณ์นะครับ คุดหลวงพ่อเสงวัดบางนาเป็นตะกั่วอาบทองแดงนะฮะขออนุญาตแกะเลย คือพระเขาสภาพใช้อ่ะ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะนี่ครับ ก็มีการหลุดออกไปนี่ฮะนี่ฮะสภาพใช้ ตรงนี้มีซ่อมมานะครับนี่ฮะเห็นไหม เนี่ยตรงเท้าพญาครุฑ ดูนะครับเนี่ยเก่าไม่เก่าดูนะฮะตะกั่วออกอาบทองแดงนะฮะ ครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนาพลิกปั๊บเห็นไหม ตรงนี้ฮะเห็นไหมร่องรอยการซ่อมมาตรงนี้นะฮะนี่ฮะแต่เป็นครุฑที่น่าใช้ครับปี22นี่ฮะสภาพใช้นะครับบ้านเลยนะครับองค์นี้ ตะเข็บข้างมีครับนี่ฮะเห็นไหม นี่ฮะตะเข็บข้าง อีกด้านข้างครับนี่ฮะพระมีร่องรอยตะเข็บด้วยนะครับนี่ครับ ครุฑหลวงพ่อเสงเอา450ครับผม รายการที่34 450ต่อไป35 35เป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ หลวงพ่อกวยเป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวย ดูนะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆแล้วเนื้อหาเขาเก่าจริง ดูนะครับพลิกด้านหลัง เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ เห็นไหมแล้วเนื้อนี่ปึ๊กเลย ด้านข้างนะครับเห็นไหม อันนี้เอา450ครับผมรายการที่35ต่อไปรายการที่36อันนี้เป็นหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับ36นะครับ นี่ฮะแต่เขาเขียนไว้วัดไผ่ล้อมหลวงพ่อเทียม จริงๆเขาจะเขียนเป็นหลวงพ่อเทียมแล้วครับ นี่ฮะ หลวงพ่อเทียมวัดโบสถ์ปทุมธานีแต่เขาไปเขียนหลวงพ่อเลี่ยมครับ นี่ฮะปทุมคือคนสมัยโบราณเขาเขียนไว้ เป็นหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะครับ3ชั้นมีตะกรุด2ดอกนะครับนี่ฮะตะกรุดจะอยู่นี้นี่ฮะเห็นไหมนี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ฮะเห็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่นะครับตะกรุด2ดอกหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์อันนี้มีอยู่ในหนังสือของรวมเล่มหลวงพ่อเทียนนะครับอันนี้เอา550ครับสวยเดิมๆเลยนะฮะนี่ฮะ สวยเดิมๆเลยไม่มีกระท่อไม่มีอะไรนะครับ550หลวงพ่อเทียนครับรายการที่36ต่อไปรายการที่37อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดดูนะฮะปั๊มซ้ำนะฮะนี่ฮะ สภาพอาจจะใช้เอามั่งครับนี่ ดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะ นี่ครับผม พลิกใต้ฐานนะครับเห็นไหม นี่ครับร่องรอยการแต่งตะไบแล้วก็ตบตะไบโดยการตบลบคม ด้านหลังนะครับดูนะครับธรรมชาติเขานี่ฮะ อันนี้เอา550ครับผมนี่ฮะหลวงปู่ทวดรายการที่37นะครับ ต่อไปรายการ38รายการสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อเนียมเนี่ยมาพร้อม กรอบพุกเลย หลวงพ่อเนียมนะครับเสียนแหลม ขออนุญาตแกะเลยนะครับ พระค่อนข้างเนื้อหาเก่านะครับตะกั่วเก่า นี่ครับมาพร้อมกรอบเลย กรอบสวยมากครับ นี่ฮะ สวยจริงดูนะครับนี่ หลวงพ่อเนียม ดูนะฮะเห็นไหม นี่ครับความเก่าเขานี่เห็นไหม พลิกปั๊บนี่ฮะ ตะกั่วนี่เก่าจริงนะครับ ปั๊บด้านข้างใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมช่อชนวนให้เห็น นี่ฮะเสียนแหลม สองหน้านะครับนี่ฮะดูตรงนี้ โอ้คลาสสิกจริงๆครับหลวงพ่อเนียมนะครับรายการที่38นะครับ38รายการสุดท้าย อันนี้เอา600บาทนะครับพร้อมกรอบ สวยเดิมๆเลยขออนุญาตเปิดที่600นะ นี่ฮะหายากแล้วครับสวยมาก ประกอบแบบ แหมขึ้นคอได้เลยน่าใช้ครับนี่ฮะ นะครับ600บาท600บาทนะครับรายการที่38ก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆนะครับสนใจหรือชื่นชอบภาพไหนก็ โทรสอบถามกันได้ครับที่เบอร์ 0892141595 นะครับ วันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ